อาชีพในฝันของทุกคนเป็นอะไรคะ ส่วนอาชีพในฝันของน้องบิ๋มนะคะ นั่นก็คือแดนเซอร์ แล้วพี่ดำเป็นอะไร
อยากเป็นหมอแคน
ทำไมถึงอยากเป็นหมอแคน
เพราะว่าหมอแคนเอลดี
ยังไงอะ
ก็นี่ไงแต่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 
แต่กูอยากเป็นแดนเซอร์มาก
แล้วทำไมไม่เป็นอ่ะ
อ่ะมึงลองทำทำนองเดี๋ยวกูเต้นให้ดู
อ๋อเดี๋ยวกูทำทำนองให้
อ่ะลองนะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
แต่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  ทำนองกูหยุดแล้ว
หยุดแล้วเหรอ
เออมึงเป็นแดนเซอร์ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
มึงเต้นคอมจังหวะเกิน มึงเป็นไม่ได้หรอก
อ่ะแล้วเต้นจังหวะที่ถูกต้องต้องทำยังไงอ่ะเต้นให้ดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวกูทำทำนองให้
ยังไงไง อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามเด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 
มึงทำต้องโดนดี มันเพลงอะไรอะล่ะ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสานฝันให้พี่ดำก่อนนะคะพี่ดำอยากเป็นหมอแคนเนาะ
โอ้ยดีใจ ใช่
อ่ะลองเป่าให้ดูหน่อย
โอ้ยอย่า ฝันกูยังใหญ่กว่าอีก มึงดู
อ่ะอ่ะเป่าลองเป่า เมื่อกี้หยอกเดี๋ยวมีของจริงมาของจริงมา
อ๋อหยอก อ่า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  มึงนี่ติดตลกตลอดเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะเป่า
ก็เป่าทางโน้น
ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะแขกผู้มีกบทุกท่าน
แค่กูไม่เจ็บ
ขอเชิญพี่ดำทำการแสดงลิงได้เลยค่ะ
เป่าแคน
โอเคอ่ะเชิญค่ะ
อ่า
อ่ะไป
อืม
เออ อ่ะไป ดึ๊บดึ๊บดึ๊บ อันนี้เป็นไงอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามค่ะถาม ถามความรู้สึกเป็นไงพอได้เป่าแคน
อ่ะ โอ้ย กูเหนื่อยเหลือเกิน เขาดุเขา
อันเนี้ย
เฮ้ย ฮะ
แคนเน่าปะ อันนี้แคนเน่าปะ
ยังไม่เน่า
กลิ่นอะไรอ่ะ
คิดว่ากูนี่แหละ
ไหนๆก็ได้ถ่ายคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวให้พี่ดำมาเป่าแคนแล้วบิ่มก็เป็นแดนเซอร์ไปเลย
อ่า อืม
สานฝันให้กันและกันโอเคไปเชิญรับฟังรับชมได้เลยค่ะ
ครับ มาเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
มันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
มันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวก็สานฝันให้ตัวเองอ่ะ
อ๋อ กูนึกว่ากูเป่ามันขนาดนั้น
อ้าวต่อ
อ่ะ ยังต่ออีกเหรอ
ขออีกสักรอบสิโหกูต้องถ่ายในชุดมาขอเต้นอีกหน่อย
อ๋อก็ได้คมให้คมหน่อย
เออแล้วจะบอกว่ากูมีปมนะ
คมอะไร
ไปสมัครแดนเซอร์เขาก็ไม่รับกูนะเขาบอกใส่ไซส์ปกติไม่ได้
ทำไม ดูข้างกี้ก็แตกแล้วเนี่ย
อ่ะมา
อ่ะอ่ะขออีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยหน่อย
ขออีกนิดหน่อยขออีกหน่อยหนึ่งอ่ะหนึ่ง
หน่อยเดียวนะ
เออหนึ่งสองสาม
หน่อยเดียว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
กูกูยังไม่ได้อย่างนี้เลยนะ
กลางบกหน่อยเดียว
โอ้ยเอาดีๆเอาดีๆเร็วๆ โอ้ยคลิปนี้กูเหนื่อยอย่างเลยวะอ่ะเร็วๆอ่ะหนึ่งสองสาม
แหมกูก็เหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป่าแคนหรือชักอะ
กูจะหมดลมแล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปแบบว่าเหมือนเหมือนช่วยเราสานฝันเพราะว่าบิ่มมาอยากเป็นแดนเซอร์จริงๆ
อืม
แล้วพี่ดามาอยากเป็นหมอแคนจริงๆไหม
ไม่อะมึงบังคับ
มึงอย่าไปบอกเขานี่อ่ะพูดใหม่อยากเป็นจริงไหม
อยากเป็นจริง แต่มันบังคับ
สำหรับวันนี้ก็แบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ช่วยเราสานฝันส่วนใครถ้าอยากติดต่องานเป็นแดนเซอร์เนี่ย
ครับ เออ
ก็ติดต่อได้เพราะพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมเหรอ เส้นอย่างเงี้ยพร้อมเหรอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจากลากันไปอ่ะขออีกหนึ่งแมตช์ไป
เออ กูจะไม่มีลมเป่า กูยังไม่ได้เป่า
จะบอกว่าแคนอันเนี้ยรูพี่ดำทำเองเลยนะ
หายมึงก็พูดไปเรื่อย
ตอนที่พี่ดำทำรูแคนพี่ดำทำไงนะ
นี่ไง
อ่ะไปส่งท้ายกันก่อน
อ่า
ไปหนึ่งสองสาม
มาดิ
อะไร
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เออ
ยังสนุกอยู่เลยอะ
สนุกตายอะ